สวัสดีนะคะ วันนี้เราจะไปหัก ฝักข้าวโพดกันมาตามมา ตอนนี้เราปลูกได้ประมาณ ประมาณสองอ่ะสามเดือนเนาะประมาณสามเดือนแล้ว ก็จะมีต้นที่ ที่อ่ะฝักพอดีแล้ว แล้วก็มีบางต้นที่อ่ารอนะคะ ยังยังอ่อนอยู่เนาะมา มามา อ่ะเดินดูก่อนนะลูกนะ เดี๋ยวคุณครูแต้วรู้ว่าอันไหนหักได้อันไหนหักไม่ได้ ทางนี้น่าจะหักได้แล้วแหละ อ่า มาดูนะคะเนี่ย อันนี้ยังยังโตไม่เต็มที่นะคะเนี่ย เดี๋ยวเราจะเดินมาดูนะคะ อันนี้ก็จะต้องบำรุงนะคะ เริ่มบำรุง บำรุงรอบรอบสอง นี่ก็รอ ดูนะคะข้าวโพดโรงเรียนเรา อ่ามาดูตรงนี้มาดูตรงนี้เลย เนี่ย เห็นไหม ถ้าโตพอดีนะ ได้เยอะเลยนะคะ เนี่ย มีทุกต้นเลย อานาเดียปิด ปิดแล้ว